นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอังคารขึ้นห้าค่ำเดือนสิบ ปีเถาะวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสด สีเหลืองส้มสีหมักสุกสีโอรสสีอับโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพา หรือทิศตะวันออกเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัม พลอยสีเหลืองส้มหินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือ กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่า ถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันปอสำเภาและหมอม้าเลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขหนึ่งและเลขหก Mindset วันนี้ปราชญ์ตะวันตกกล่าวไว้ว่า ถ้าเรามองแต่ความผิดของคนอื่น เราก็จะมีแต่ความเกลียดชังแต่ถ้าเรารู้จักมองความดีของคนอื่นเราก็จะมีแต่ความรักขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้น วันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ